สวัสดี กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมไหมครับ แล้วทีนี้ผมมาสร้างบ้านไออะไรนะพี่ สร้างบ้านอะไรนะ
มาครับไง
สร้างบ้านไหมครับครับ เอาพี่เล่นด้วยโอ๊ย ทำการเสียงเบาอ่ะ มาผมสร้างบ้าน พี่ผมนี่ ไอ้นี่เลยครับ โคตรไอ้นี่ดิ มาเสร็จยังพี่
โคตรไก่แล้วใครโคตรไก่ แป๊บนึงนี่บ้านสไตล์เกมเลยเนี่ยไปสร้างบ้านใหม่อีกหลังนึงแล้วกัน
โคตร
เอารวยๆไปเลย
รวยกว่า
เสร็จแล้วมาชีวิตรอดกันเลยดิใครจะแบบ ใครชีวิตรอดได้เฟี้ยวกว่ากันเนาะ
หนูจะวางเฮ้ยเสร็จตั้งนานแล้วโอ้ยโกเกิน
บ้าจะสร้างบ้านใหม่เป็นไร บอกโกงเกินแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
สร้างบ้านใหม่ก่อน
ไม่สวยเหรอแก
เฮ้ยโฟกัสโอ้โหช่องอะไรบ้านใหญ่จัดแล้วก็ แนวเฉียงต้องลบบล็อกออกไป ทางออกเดินทางไกลแสน
อีกอันหนึ่งจ้ามีบ้านหลังอีกหนึ่งหนูจะสร้าง8เลยนะเนี่ย สร้างบ้าน8
บอกเลยว่า ใคร ชื่อช่องอะไร
สวัสดีครับผมชื่อช่อง
ชื่อช่องอะไร
576X ครับ5
576X ใช่เหรอ
ใช่
เขาก็น่าจะผิดแล้วทุกคนนะ แล้วเขาก็ชวนผมมา ผมเป็นช่องไอ้นี่
ตัวเองนั่นแหละ คือแบบเขาชวนผมมาแล้วทีนี้เขาก็ด่านะครับ
เงียบเงียบเงียบ รำคาญเงียบเงียบดีปากมาก
ปลาเข้ามา เขียนไทยได้ไป
อุ้ยมันมืดแล้วว่ะโอ้โหมาครับอะไรมันมืดเร็วชิบหายเลย โอ้
มาดิครับ
ยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม
บ้า สร้างบ้านมันมีหลังคาด้วยบ้านมันไม่มีหลังคา อู้ห้องใหญ่เกินไม่มีทางเข้าทางอะไรเลย ใหญ่เกิน
ได้อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาใหญ่ทั้งแมปไปเลยเอา
เดี๋ยวหนูจะสร้าง
ช่วยเชียร์ช่วยนะเชียร์ด้วยนะครับระหว่างช่อง
ช่องเลย
อะไรวะ นั่นแหละไปดูแหละกับช่องผมไอ้นี่ PVZ X 300ไปติดตามด้วยนะมีใครติดตามเลย
เสร็จยังไม่เสร็จนะจ๊ะยังมีอีกหลังหนึ่ง อยู่นี่โคตรเท่เลย
สร้างบ้านแค่หลังเดียวขอหลังใหญ่ๆหน่อย
ก็มาดิครับ ตัวเองอะโคตรกากเลย
บ้านสร้างเป็นรากฐานห้องไว้ทำไม จะต่อยาวไปยันสุดเนี่ย
เอา อยากหนูอยากแข่งกับหนูมาเด้มาเด้มาเด้คิดว่าหนูกลัว
บ้าน 2 ชั้นกับห้องใต้ดินด้วยนะ ทำนานะ
มาเลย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  รู้แล้วว่าฉันต้องการ บ้านมันต้องมีหลังคาด้วย
คลิปมันอาจจะยาวนานเนาะ
เออ
แป๊บหนึ่ง คลิปมันอาจจะยาวนานก็ขอตัดไปตอนทำเกือบจะเสร็จเลยเนาะ
นะ
อย่าน้อยจัดเปิดประหยัดพลังงานนะเนี่ย
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผม
ทำนาฬิกาด้วยนะโฟกัสทำนาฬิกา
นาฬิกาคืออะไร
นาฬิกาในไมน์คราฟอะรู้จักปะ เนี่ยแบบเนี้ยโฟกัสเนี่ย เราทำแป้นวางเทียมด้วย นี่นาฬิกาเนี่ย ที่มันมืดแล้ว ซอมบี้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 อยู่ในบ้าน อุ้ยกว้างจัดอุ้ยกว้างจัด ทำนานนั้นนะของโฟกัสกว้างมากเลยอะ
วางอยู่แล้วเนี่ย
ทำนานนะ หลังคาวางเป็นสแลบนะ หลังคาแนะนำวางเป็นสแลบ
โอ้นอนก่อนดีกว่า หนูนี่เป็นชั่วโมงที่ทันทำเสร็จนะเนี่ยเป็นชั่วโมงลิงที่ทันถึงจะทำเสร็จ เหลอใช่ใช่ใช่ มีอะไร มันน่ามาทำไม
ไปขี้ก่อนดีกว่า
ขี้เหรอ
นี่ส้วมมหัศจรรย์เรา
โอ้ไม่ว่ามูชินกุจูโกโรกิเดีย
ทำแล้วก็ทำแล้วก็ทำ
อันนี้พื้นที่นะพื้นที่มีไฟ แล้วก็หัวกะโหลก เอา
วัน
หัวกะโหลก
อย่างนี้แหละนี่ส้วมสุดที่รักของเรา
นี่ ป้าหนูจะมีผีโมกนี่ ตกแต่ง
ห้ามบ้านมันมีผีได้ไหมล่ะ บ้าน
บ้านผีบ้านผี
ใส่ประตูบ้านด้วยนะ
บ้านฮาโลวีน
นี่
เอาจะวางหัวไว้ทำไม
บ้านฮาโลวีน หัวสกิลเลตัน มันมีหัวหลอนกว่านี้
เดี๋ยว
หลอนหลอนหลอน
อยู่อะไร
หลอนคอดมีเค้กด้วยนะเค้กไปที่บ้านด้วยนะเผื่อตัวละครเราอยู่จะได้ยำกินได้
หนูจะบังกล้อง หามาก
ประตูคลาสสิกประตูคลาสสิกประตูคลาสสิก เดี๋ยวก่อนนะคลิป
ครับ
อัดอยู่เหรอ
ยัง
เอาล่ะมา เมื่อกี้ใกล้ลืมตัวนะว่าอัดคลิปอยู่เปล่า แม่
แม่เอาจนได้
จะตัดไปแต่ตอนใกล้เสร็จเลยแล้ว
แอนมันกันไฟฟ้า ไอสไลเดอร์แมนนี่มันทำอะไรวะ อ๋อจะให้ตาม
ปล่อยไปดิเอ้ย เราต้องฆ่ามันไม่งั้นถ้าเกิดเรา
เรา
spawn เป็นโหมด survival ปุ๊บเราจะโดนมันฆ่าตาย รีบตีมัน เอ้ยโอ้โหไปบ้านตู้เสียทำไม
ไหนวะ ไปดิว่ายไปไหนวะเนี่ย
ปล่อยมัน warp ไปปล่อยให้มัน warp ไปเดี๋ยวถ้ามันมาอีกอ่ะเดี๋ยวเราเอาดาบเพชรฆ่ามันเลยดาบเพชรมันแรง
ตาไปคาด
โอ้โห โฟกัส
อะไร
พูดไม่ทันจบ
แล้ว มากับหนูเร็ว หนูก็มานะ
มานี่เลยต้องโดนดาบเพชรฆ่า
ตาพิฆาต
มานี่ นี่เนี่ยนัดเดียวตายเนี่ย
ได้แล้ว
ดาบเพชรโคตรแรง
ใช้ดาบเพชรมอง ดาบเพชรทีเดียวตายเลยเหรอ ไหนวะ
Slender Man มันต้อง3 ครั้ง
แมงมุมอ่ะแมงมุมสองครั้งตายเฉย หนึ่ง เฮ้ย ไม่ตายเฉย
มาแล้ว
เฮ้ยนัดเดียวตายไปดิ
เอ้า มันอ้าปากไปแล้วตายแล้วเหรอ Slender Man
ตาย
โอ้ดู มาเรื่อยๆเลยแม่แมงมุมใช่ไหมนี่ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำสุดเลย
เสียมสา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 มสองสามสาม
เงียบๆเถอะมาแล้ว
มาสร้างบ้านต่อ
ตัดไปตอนนี้จะเสร็จเลยเหรอ จะเป็นจริงไหมเนาะ เอาละครับก็ part หน้านะทุกคน ปิดคลิปแทนโฟกัสเนาะแค่เนี้ยบ๊ายบาย